คุณบังคับให้ฉันทำแบบนี้เองนะคุณเกษม
ผมส่งคนไปตามหาพิมพากับลูกแล้วนะครับ
งั้นก็ตามให้เจอศพทั้งสองแม่ลูกนั้นสักที โถ เสียใจมากเลยเหรอคุณเกษม ที่ลุกขึ้นไปช่วยเมียสุดที่รักกับลูกสาวของคุณไม่ได้ ถ้าเสียใจมาก ตายตามไปสิ สมบัติจะได้ตกเป็นของฉันกับลูก
คุณท้องกับใครเดือน คุณกับผมไม่มีอะไรกันมาเป็นปีแล้วนะ เพราะฉะนั้นไอ้คนที่อยู่ในท้องมันไม่ใช่ลูกของผมแน่นอน ใครเป็นพ่อของเด็ก คุณเป็นชู้กับใคร
ก่อนที่คุณจะถามว่าฉันเป็นชู้กับใคร คุณถามตัวคุณเองก่อนไหมว่าใครทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้
อย่ามาโทษผมนะเดือน ยังไงสิ่งที่คุณทำมันก็คือการคบชู้
และผู้ชายที่มันมีเมียสองคนไม่เรียกว่าอะไร
อย่ามาย้อนผมนะเดือน ผมรักกับพิมพามาก่อน เรื่องของเราสองคนมันเป็นความผิดพลาด วันนั้นคุณตั้งใจที่จะมอมเหล้าผม ให้มีอะไรกับคุณ ดีเท่าไหร่แล้วที่พิมพาเขาไม่เอาเรื่องฮะ แล้วยังแถมให้ผมยกย่องคุณขึ้นมาเป็นเมียอีกคนหนึ่งด้วย
พอได้แล้ว คุณเลิกพูดยกย่องเมียของคุณฉันฟังสักที เพราะไม่ว่ายังไง คนอย่างคุณมันก็เรียกว่าการคบชู้นั่นแหละไม่ต่างจากฉัน
พรุ่งนี้ลุงตามทนายเข้ามาพบผมด่วนเลยนะ ผมจะเลิกกับเดือน
เกิดอะไรขึ้นครับคุณท่าน
ลุงไม่ต้องรู้หรอก เอาเป็นว่าตามทนายมาให้ผมก็แล้วกัน ถึงผมจะไม่ได้จดทะเบียนกับเดือน แต่เขาก็ช่วยงานผมมาตลอด ผมจะแบ่งทรัพย์สินให้เขา แล้วก็ให้เขาออกจากบริษัทไป แล้วจะได้จดทะเบียนกับพิมพาให้มันถูกต้องสักที
แล้วคุณเดือนจะยอมเหรอครับ
ต้องยอมสิ แต่ลุงอย่าเพิ่งไปพูดให้ใครฟังอ่ะ ผมไม่อยากให้คนมันเอาไปพูดกันเยอะ
ครับคุณท่าน
คิดว่าจะแบ่งแค่เศษเดนให้ฉันงั้นเหรอ ฉันไม่ยอมหรอก
ก็มีแห่งใจย้อนคนข้างๆนี่ละ ขอบคุณแห่งใจที่มีให้กันเสมอมา ต้องมีสักวันที่เป็นของเราละนะสาธุเด้อฟ้า ขอให้ชีวิตกลับมาได้จันเล่นจัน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 เล่นจ้าเล่นจัน